สวัสดีค่ะ แม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ มาในเรื่องของ blood flow ในเรื่องของ blood flow น้ำมะกรูดค่ะ ช่วงเตรียมผนังมดลูกนะคะ สามารถหยิบสูตร 70% มาทานร่วมกับสูตร 100% ได้ ปกติเวลาเราบำรุงไข่เราก็จะกินสูตรนี้อยู่แล้ว สูตร 100% เพราะว่าน้ำมะกรูดมันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนี่แม่ๆรู้อยู่แล้ว โดยเฉพาะพวก quercetin ไบโอฟลาโวนอยด์และวิตามินซี ซึ่งไบโอฟลาโวนอยด์และ quercetin เนี่ยมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดแรงนะคะ ที่มีงานวิจัยบอกว่ามันช่วยลดภาวะไข่ฝ่อ เราจึงจะทานตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่กระตุ้นไข่เรากินอยู่แล้ว ยกเว้นคนที่ไม่กินสูตร 100% ก็คือคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร หรือว่าคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่เขากินพวกของเปรี้ยวไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นความจำเป็น ตัวนี้คือตัวเด็ดดวงของน้ำมะกรูดต้อง 100% สูตร 70% เอามาให้เพื่อให้คุณแม่ที่เขามีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถทานสูตรนี้ได้ แล้วก็ทานสูตรนี้ หรือให้กลุ่มแม่ๆที่ยังไม่ได้มีปัญหามีบุตรยาก คนที่ไม่มีบุตรยากใจมันก็จะสู้ไม่มาก คนมีบุตรยากใจมันก็จะสู้มากเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าสู้ไม่มากก็สูตรนี้มันกินดีกินง่ายกินอร่อย เพราะช่วงเตรียมผนังมดลูกอนุญาตให้ mix กันได้ ห้ามทิ้งสูตรนี้ ใครจะกินสูตรนี้ทีเดียวก็ได้ ใครจะกินผสมกันอย่างนี้ก็ได้ให้ได้วันละ2ขวด น้ำมะกรูด2ขวดนะคะ ให้กิน2ขวดต่อวัน ครูก้อยจะกินช่วงเช้า แล้วก็ไปกินอีกทีหนึ่งช่วงประมาณ5โมง6โมงเย็น โดยการเอามา mix กันทีละครึ่งครึ่ง อันนี้ครึ่งหนึ่งค่ะ โอ้ย ออกมาก็เป็นเกล็ดเลยนะ นี่แม่มันเป็นอย่างเงี้ย มันสดสดสดอย่างนี้เลยค่ะ ตัวนี้กระตุ้น blood flow เลยค่ะ งาน blood flow เลยค่ะ งานเลือดไหลเวียนดีเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ลองกินดูนะคะ เลือดฉีดขึ้นหน้าหน้าแดงเลยนะคะ จะแช่ตู้เย็นหรือไม่แช่ตู้เย็นก็ได้ เพราะอีตัวนี้เอาออกมาไว้ข้างนอกได้ 14 วัน อีตัวนี้ก็ใส่เข้าไป น้ำมะกรูด 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงนะคะ นี่คือมะกรูดมี 70% แล้วก็ตัวชันโรง น้ำผึ้งชันโรง 29% มีเกลือ 1% ครูก้อยเอาน้ำผึ้งชันโรงมาใส่ในน้ำมะกรูด 70% ค่ะ ไม่ใช่น้ำผึ้งทั่วไป เพราะน้ำผึ้งทั่วไปไม่ให้กิน น้ำผึ้งที่ให้กินคือน้ำผึ้งชันโรงเท่านั้น และมันก็อยู่ในน้ำมะกรูด 70% ด้วยค่ะ เอามาใส่ค่ะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกครึ่ง อันนี้คือกินอีกทีมื้อเย็น เรากินทุกวัน เราต้องการบำรุงเลือด บำรุงปรับสมดุลฮอร์โมน บำรุงมดลูก บำรุงไข่ แต่เรา save ฟันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้หลอดดูดค่ะ ก็ดื่มน้ำตามค่ะ นี่มาแล้ว งาน blood flow มาแล้วค่ะ blood ต้อง flow ค่ะ blood ต้อง flow น้ำมะกรูดห้ามทิ้ง หยุดก่อนใส่ตัวอ่อนประมาณ 2-3 วัน ใส่ตัวอ่อนแล้วก็หยุดเลย